ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองกกและพี่น้องปองปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ เอาข่าวสารวงการหมอลำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มีข่าวคราวเนาะค่ะ เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ กับแม่แพรวเนาะค่ะ แพรวพราวเนาะค่ะ แห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีประเด็นดราม่าเนาะค่ะ ประเด็นร้อนเนาะค่ะ กำลังฮิตในโลกโซเชียลตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง หลังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ ไลฟ์สดเนาะค่ะ เกี่ยวกับปัญหาครอบครัวเนาะพี่น้อง สักพักเนาะค่ะ แม่แพรวเนาะค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์เนาะค่ะ เหยียบฉันให้จมดินไปเลยนะคะ ถ้าทำให้เธอมีความสุข ถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูก เด็กตาดำๆ ที่กำลังเติบโต ขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่กะบ่ได้ชั่วพอที่จะทำลายครอบครัวเนาะค่ะ เหยียบย่ำคนในครอบครัวหรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น และเหยียบอีกคนให้ต่ำลง นี่เหรอคำว่าลูกผู้ชายนะคะ ต่อไปนี้อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิด แต่จงจำไว้นะว่าผู้หญิงคนนี้มันจดจำทุกเหตุการณ์ มันอาจจะไม่เคยพูด แต่มันสะสมทุกอย่าง อย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ฉันก็คนมีความรู้สึกเจ็บเป็น โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูดนะคะ เพราะลูกคือหัวใจเนาะค่ะ แล้วก็แม่แพรวเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพนะคะ อดทนมา 100 ครั้ง พอครั้งที่ 101 ไม่ทนไม่ไหวเลย กลายเป็นคนร้ายในสายตาคนอื่น สุดท้ายไม่มีใครมองเห็นความเจ็บปวด 100 ครั้งที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาเนาะค่ะ แฟนคลับ FC รวมทั้งแม่กำนันเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ทราบเนาะค่ะ ลึกหนาบางตื้นเนาะค่ะ ในครอบครัวเนาะพี่น้อง แต่เห็นแบบนี้แล้วก็เลยหยิบยกมาฝากท่านผู้ชมเนาะพี่น้องที่ถามไถ่เข้ามา แม่กำนันไปเบิ่งให้แหน่เนาะค่ะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเรื่องของครอบครัวเนาะค่ะ ของคนในองค์กรเนาะพี่น้องค่ะ เฮาคนนอกเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องพิจารณาเนาะค่ะ แล้วก็รับฟังความทั้งสองข้างเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นอาจจะอารมณ์ร้อนเนาะค่ะ ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนเนาะค่ะพี่น้อง กะเว้ากันไปกะบ่รู้เรื่อง จั่งใดกะแม่กำนันแล้วกะแฟนคลับเนาะค่ะ กะส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะ เรื่องของสามีภรรยาเนาะพี่น้อง เรื่องของคนในครอบครัวเนาะค่ะ ให้เคลียร์กันได้สำเร็จลุล่วงเนาะพี่น้อง หรืออาจบางคนนะคะ บางท่านแฟนคลับ FC อาจจะคิดว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีศิลปินเข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็ คอยถามไถ่เข้าไปเนาะค่ะ ส่งกำลังใจหาแม่แพรว แล้วก็พ่อบิ๊กเนาะพี่น้อง ให้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคแบบนี้เนาะค่ะ ให้ก้าวผ่านจุดๆ นี้ไปได้เนาะพี่น้อง เพิ่นสู้นำกันมาคักค่ะพี่น้อง สู้มาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกลับมาหาแม่แพรวเนาะพี่น้องค่ะ เรื่องนี้กะจั่งใดกะส่งกำลังแรงใจให้ทั้งสองเคลียร์กันได้เนาะพี่น้องค่ะ เคารพในการตัดสินใจของทั้งสอง แล้วก็สงสารเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เด็กน้อยเนาะค่ะ เติบโตขึ้นมา แต่ว่าเฮาแฟนคลับ FC กะส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะ สำหรับแม่กำนันก็เอามาฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ